โอเคเราคุยกับเสกสรรนะฮะคนไม่ยอมคนพี่ชายนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาดูน้องชายชกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผม วันนี้น้องชายเขาก็ถือว่าชกดีครับแล้วก็ ออกอาวุธก็ผมว่าสวยครับผมไฟนี้เพราะว่าบอกน้องเขาบอกว่า ชกให้แบบรัดกุมระมัดระวังตัวครับผมเพราะว่ามวยน้องน้องเขา หมัดหนักครับผม
อือหือ
มีหมัดที่หนักครับผมแล้วความอดทนอย่างนี้ผมบอกเขาว่าต้องบล็อกหมัดดีๆเพราะว่า พลาดไม่ได้
ใช่เพราะหลายๆคนก็ห่วงลูกมั่วของนักมวยกันมากเหมือนกันบางทีมันมาแบบปุ๊บไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยหมัดเหวี่ยงบ้างหรือว่าซึ่งเราก็คุณบอลก็โดนไปทีเลยในยกแรกอ่ะ
หมัด ใช่ครับใช่ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับบอกผมบอกว่า เมาด้วยครับเห็นดาวอยู่ครับผม ครับ
แล้วช่วงที่เขาน้องคุณโดนแล้วมีอาการตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็รู้สึกตกใจครับผมตกใจเพราะว่า โดนกันโดนหมัดเข้าไปน้องก็แบบมีชุด ก็ผมก็ตกใจครับผมก็เป็นห่วงน้องครับผมก็ในฐานะพี่ชายก็เป็นห่วงน้องแล้วก็บอกเวลาหมดยกก็บอกน้องว่า หมัดระวังบล็อกหมัดดีๆมัด มือสูงๆพยายามเตะซ้ายเยอะๆ
อือหือ
แล้วก็หมดเนี่ยหมดยกสองก็บอกน้องว่ายกสามก็เบียดไปอย่าถอยถ้าถอยเขาได้ใจอย่างนี้ผมก็เบียดไปเรื่อยๆจับตีเข่าอย่างนี้ผมก็วันนี้ก็ พอใจกับ น้องครับก็น้องแบบฟอร์มก็ประทับใจผมว่าวันนี้ก็น้องก็สุดยอดครับผมก็ยินดีกับน้องชายด้วยครับ
วันที่สังเกตว่าแข้งซ้ายของน้องชายนี่ออกได้ดีมากเลยนะฮะแต่ว่าถ้าประทับใจอีกทีถ้าลงก้านคอคู่ต่อสู้โป๊ะมันจะประทับใจมาก
ครับผม ครับผม
อันนี้ต้องไปแก้ไขตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ จะ ให้น้องไปพัฒนาครับการออกอาวุธอย่างนี้ผมต่อไปครับผมแต่ว่าน้องชกได้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะว่า บอกน้องว่า ชกมาชกวันเนี่ยตั้งใจ ก็ชกได้สนุกครับผม
ครับผมแฟนๆถามเสกสรรมากเลยนะฮะว่าแหมหายไปนานจากรายการวันเมื่อไหร่จะกลับมาชกสักทีฮะ
ครับผมเนี่ย วันที่ 27 มิถุนาย27 มิถุนายนนี้ครับผมมาชกในรายการวันลุมพินีครับนัดใหญ่ครับผมก็ฝากบอกแฟนแฟนแฟนครับเจอกันนะครับผมแล้วก็ซึ่งไฟนี้เป็นรายการใหญ่ครับผมนัดใหญ่ไตรมาสใหญ่ครับผมก็ผมก็ได้คู่ชกครับผมชกกับน้องเมืองไทยครับเสกสรรกับเมืองไทยภาค
ฮะ
5ครับผมชกกันภาค 5 ในรูปแบบ 3 ยกครับก็พี่น้องแฟนมวยเราติดตามครับคู่นี้ถ้าไม่มีใครหล่น
อ่าฮะ
ก่อนผมว่าได้เป็นคู่ที่สนุกดูเดือดเร้าใจแน่นอนครับรอติดตามได้
อยากจะฝากอะไรไปถึงเมืองไทยบ้าง
อยากบอกน้องไทยว่าน้องเมืองไทยครับ อย่าทำพี่แรงๆอย่าทำคนแก่แรงๆนะครับ
<laughs> ทีนี้ฝากถึง FC แฟนคลับของทางเสกสรรละ
ครับผมครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ครับรายการใหญ่ ไตรมาสใหญ่ครับของศึกวันลุมพินีครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวย มาชมมาเชียร์กันเยอะๆครับใครที่มาไม่ได้ก็สามารถครับเปิดช่อง 7 SD ครับกดหมายเลข 35 นะครับเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้นักมวยไทยทุกคนครับวันที่ 7 เจอกันครับแฟนมวยครับรักนะครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
สคริปต์อย่างเป๊ะ ไม่นี่บอกว่า
โอ้ โห